สวัสดีครับ วันนี้เรามาถอดรหัสปรากฏการณ์กุ้งเด้งยอดนิยมกันครับ หลายคนชื่นชอบ เพราะตัวใหญ่ เนื้อเด้ง สู้ฟัน และสะดวกมากในการเตรียม เบื้องหลังคุณสมบัติเด่นนี้คือการใช้โซเดียมไตรโพลีฟอสเฟตหรือ INS สี่ห้าหนึ่ง ซึ่งเป็นวัตถุเจือปนอาหาร สารนี้ช่วยให้เนื้อกุ้งอุ้มน้ำได้ดีขึ้น ป้องกันการสูญเสียน้ำหลังละลาย และทำให้ได้เนื้อสัมผัสที่เด้งอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งปกติหาได้ยากในกุ้งแช่แข็งทั่วไป คำถามสำคัญคือ แล้วกุ้งนี้จัดอยู่กลุ่มไหน ตามระบบการจำแนกอาหาร NOVA ผลิตภัณฑ์กุ้งนี้ถูกจัดอยู่ใน NOVA กลุ่มที่ สาม คืออาหารแปรรูป เพราะยังคงเป็นกุ้งดั้งเดิมที่ถูกปรับปรุงคุณภาพ ไม่ใช่สูตรผสมทางอุตสาหกรรม เหมือนอาหารแปรรูปขั้นสูง หรือ NOVA กลุ่มที่ สี่ ส่วนประเด็นที่ว่าอร่อยจนหยุดไม่ได้ หรือ hyper-palatable food นั้น ตัวกุ้งเองไม่เข้าข่าย แต่เนื้อสัมผัสที่เด้งของมันเป็นแพลตฟอร์มชั้นเยี่ยม ที่ทำให้การกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจ้าน ซึ่งจัดเป็น เอช พี เอฟ นั้นอร่อยและเพลินจนหยุดไม่ได้ ด้านความปลอดภัย INS สี่ห้าหนึ่ง ปลอดภัยสำหรับคนทั่วไปในปริมาณที่กำหนด แต่ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะไตจะไม่สามารถกำจัดฟอสฟอรัสส่วนเกินที่มาจากสารเติมแต่งนี้ได้ดีพอ ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพร้ายแรงสำหรับผู้บริโภคทั่วไป การตระหนักรู้และอ่านฉลากเพื่อมองหา INS สี่ห้าหนึ่ง หรือ E สี่ห้าหนึ่ง จึงเป็นสิ่งสำคัญครับ